ทำอะไรอยู่วะ ดูต้นไม้อยู่ค่ะ เพราะว่าต้นไม้มันแห้งเหี่ยว ท่านก็เลยว่า มันก็เหี่ยวเหมือนเองนั่นแหละ สุนิดานาคเสน คำทักทาย เวลาเอาของไปถวายที่อาสมบัณฑิต บางทีหลวงพ่อท่านก็เดินผ่านมาเจอ ท่านก็จะทักทายเราทุกครั้งเลย พี่มีความรู้สึกสองแบบ แบบหนึ่งเป็นแบบอบอุ่น กับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง แบบลูกทุ่งก็รู้สึกอบอุ่น คือหลวงพ่อท่านทักแบบภาษาที่ท่านถนัด พูดมึงมึงกูกูอะไรประมาณนั้น เราก็รู้สึกอบอุ่น เห็นรอยยิ้มท่าน แล้วนึกถึงความเมตตา อบอุ่นบอกไม่ถูก ส่วนที่ทักทายแบบไม่ใช่ลูกทุ่ง ท่านก็จะพูดว่า ว่าไง ลูกเปิ้ล หลวงพ่อเรียกอย่างนี้ เราก็รู้สึกดีมากเลย แต่ว่าเรียกครั้งเดียว ส่วนใหญ่หลวงพ่อก็จะทักว่า เอ็งมาทำอะไร บางทีพี่ดูแลต้นไม้อยู่ ท่านเดินมาถามว่า ทำอะไรอยู่วะ พี่ก็เรียนท่านว่า ดูต้นไม้อยู่ค่ะ เพราะว่าต้นไม้มันแห้งเหี่ยว ท่านก็ว่า มันเหี่ยวเหมือนเองนั่นแหละ เยี่ยมคุณยายอาจารย์ เวลาหลวงพ่อท่านไปเยี่ยมคุณยายอาจารย์ ท่านจะชอบเดินตรวจดูรอบๆกุฏิ ท่านจะคอยดูว่าเปิดหน้าต่างตรงไหน ลมพัดทิศทางไหน ดูว่าเวลาไหนควรจะเปิดหน้าต่าง หรือต้องปิดแอร์ตอนไหน ถ้าเปิดหน้าต่างจะต้องเปิดกว้างขนาดไหน ท่านจะละเอียดเอาใจใส่ในเรื่องการถ่ายเทของอากาศมาก เพื่อให้คุณยายอาจารย์อยู่ในห้องที่มีอากาศปลอดโปร่ง ท่านจะเดินตรวจรอบกุฏิอย่างนี้ ก่อนที่จะเข้าไปหาคุณยายอาจารย์ เมื่อเข้าไปหาคุณยายอาจารย์ หลวงพ่อท่านจะพูดกับคุณยายอาจารย์แบบไพเราะ เวลาพูดก็ยิ้มไปด้วย แบบว่ารักคุณยายอาจารย์ ถามท่านว่า ยายเป็นอย่างไร รับข้าวได้เยอะไหม ส่วนใหญ่หลวงพ่อจะเข้าไปรูปเดียว พี่จะคอยอยู่รอบนอก ถ้ามีพี่อารีพันธ์อยู่ข้างหน้า พี่ก็จะมาแอบแอบอยู่แถวข้างหลัง หลวงพ่อท่านเห็นพี่ ท่านก็จะพูดให้กำลังใจว่า ให้เอาบุญกับยายนะ พอท่านมองดูพี่แล้วเห็นพี่ผอมมาก ท่านก็บอกว่าให้กินข้าวให้เยอะๆ ให้จดบันทึกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณยายอาจารย์ ท่านสอนว่ามีอะไรเกี่ยวกับคุณยายอาจารย์ ก็ให้จดไว้ เพราะอีกหน่อยเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ก็จะกลายเป็นอดีต ถ้าไม่จดไว้ ก็จะจำไม่ได้ ตรวจที่ปฏิบัติธรรม เมื่อหลวงพ่อท่านมีโอกาสผ่านไปที่สวนป่าหิมวันที่ภูเรือ ท่านก็แวะเข้ามาดู พอลงจากรถแล้ว ท่านก็เดินตรวจเยี่ยมเลย ไม่ยอมนั่งพักก่อน เริ่มเดินตรวจสถานที่ตั้งแต่จุดที่ลงรถ ช่วงนั้นที่สวนป่าหิมวันก่อสร้างเสร็จแล้ว มีชุดปฏิบัติธรรมของครูระดับผู้บริหารเข้ามาใช้สถานที่ ซึ่งหลวงพ่อท่านจะต้องมาอบรมให้กับคณะครูชุดนี้ด้วย ท่านคงจะมาตรวจดูความเรียบร้อยก่อนว่า สถานที่โดยรวมเป็นอย่างไร หลังคาหน้าต่างบ้านพักเป็นอย่างไรบ้าง อากาศถ่ายเทดีไหม หรือควรเจาะตรงนี้เพิ่ม เพื่อให้อากาศระบายออกมาอย่างนี้เป็นต้น ท่านเดินตรวจดูตรงโน้น ตรงนี้ แล้วก็ดูต้นไม้ ต้นไม้ต้องดูแลให้ดี ถ้าดูแลไม่ดี ก็เหมือนกับประจานตัวเอง ถ้าต้นไม้ในกระถางเหี่ยว ก็ไม่ควรเอามาตั้งไว้ ให้รีบนำออกไป ฟื้นฟูดูแลบำรุง ถ้าจะเอามาตั้ง ก็ต้องดูแลให้มันดี ให้มันสดชื่น แล้วก็ไม่ต้องมีเยอะมาก มีให้พอดี เมื่อเดินตรวจตราไปเรื่อยๆ ท่านก็เจอกระดาษที่มีคนเอามาซุกแถวต้นไม้ ท่านบอกว่า ต้องหาที่ตั้งถังขยะไว้ด้วย ต้องมีจุดให้เขาทิ้งขยะ บางจุดไม่มีที่ทิ้งขยะ เขาก็เลยเอามาซุกๆไว้อย่างที่เห็น ก่อนจะกลับรถก็มารอรับท่าน แต่ท่านมองไปเห็นอีกอาคารหนึ่ง เป็นอาคารของอุบาสิกา ท่านก็เดินไปดูให้อีก ท่านบอกว่าข้างบนต้องเปิดหน้าต่าง ตู้ตรงนี้มันบังลม ให้เอาตู้ตรงนี้ออก ลมจะได้เข้า ท่านยังบอกอีกว่า เวลามีคนอยู่ ประตูตรงนี้ต้องเปิดไว้ ลมจะได้ถ่ายเทมาทางนี้ ท่านบอกหมดทุกอย่าง แล้วท่านก็เดินขึ้นรถกลับ ไม่ได้นั่งพักที่ไหนเลย ให้เต็มที่ด้วยจิตวิญญาณครู เมื่อท่านมาที่สวนป่าหิมวันอีก คราวนี้หลวงพ่อมาเพื่ออบรมครู อบรมตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 11:30 น.ยังเทศอยู่เลย เทศแบบยาวให้ความรู้เต็มที่ ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย เราจัดภัตตาหารถวายท่าน ก็ต้องคอยชะเง้อมอง หลวงพ่อยังไม่ออกจากห้องอบรมสักที นอกเวลาการอบรม เวลาท่านเดินผ่าน จะมีคณะครูเข้ามากราบ ท่านก็ให้ความรู้ต่อ วิญญาณครูในตัวท่านสูงมาก ท่านต้องการถ่ายทอดความรู้ที่ท่านค้นคว้ามาอย่างดีแล้ว ให้กับทุกๆคน ส่วนการพักผ่อน เห็นท่านจำวัดดึกทุกวัน ดึกมากแล้ว ท่านยังไม่ปิดไฟจำวัดเลย ให้กำลังใจคนรุ่นเก่า ตอนนั้นพี่ลายเขาไม่สบายมาก พี่ลายหรือศิวิไลถนอมกลิ่น เป็นคนเก่าคนแก่ที่มาช่วยงานตั้งแต่สมัยบุกเบิกสร้างวัด พี่ก็พาพี่ลายไปกราบหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย และเอาดวงแก้วที่พี่เขาสะสมไว้ไปถวายท่านด้วย หลวงพ่อท่านก็พูดให้กำลังใจพี่ไลอย่างนี้ว่า บุญที่เองได้หุงข้าวให้ข้ากิน มาบุกเบิกสร้างวัด ออกแรงออกกำลัง เองเป็นคนรุ่นเก่า ที่คนรุ่นใหม่ๆก็ไม่รู้จัก ไม่มีใครรู้จักแล้ว ถ้าเปรียบก็เหมือนเสาเข็มที่ถูกตอกลงไปมิด ไม่มีใครเห็น แต่ไอ้เสาเข็มที่ตอกลงไปในดินนั้น มันเป็นรากฐาน เป็นพื้นฐานของทุกอย่างเลย นั่นคือคนรุ่นเก่า อะไรที่เองได้ทำ อย่างหุงข้าวให้ข้ากิน หรือทำบุญอะไรอย่างนี้ ถ้าเปรียบก็มีค่ายิ่งกว่าคนสมัยนี้ ที่เขาทำบุญเป็นล้านอีกนะ ได้ยินได้ฟังอย่างนี้ เห็นใบหน้าของพี่ไลขณะนั้น เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม
ขอพระพรเปี่ยมล้นบุญบารมี